ลมหายใจพุทธกาล EP 4 พระพุทธกิจ 45 พรรษา แสงธรรมส่องหล้า สาธุชนผู้มีศรัทธาทุกท่าน ในตอนที่ผ่านมา เราได้ร่วมเป็นประจักษ์พยานแห่งการก่อตั้งสังฆะ ซึ่งเป็นรากแก้วอันมั่นคงของพระพุทธศาสนา ที่พร้อมจะสืบทอดและเผยแผ่พระธรรมคำสอนอันประเสริฐนี้ แต่การก่อตั้งสังฆะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น โดยพระมหากรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดำรงพระชนชีพอยู่เพื่อโปรดสัตว์โลกถึง 45 พรรษา ตลอดช่วงเวลาอันยาวนานนี้ พระองค์ไม่ได้ทรงหยุดยั้งการเผยแผ่ธรรมแม้แต่วันเดียว ในวันนี้เราจะติดตามรอยพระบาทของพระพุทธองค์ ในช่วงเวลาแห่งพระพุทธกิจ 45 พรรษา อันเป็นการบำเพ็ญพุทธจริยาเพื่อประโยชน์สุขแก่โลกอย่างแท้จริง ดุจดวงประทีปที่ส่องแสงนำทางไปทุกหนแห่ง 1. การจาริกเผยแผ่พระธรรม โปรดสัตว์ทั่วทิศ หลังจากตรัสรู้และแสดงปฐมเทศนาแล้ว ตลอดพระชนชีพที่เหลือ 45 พรรษา พระองค์ทรงบำเพ็ญพุทธจริยาอย่างต่อเนื่องด้วยพระวิริยะอุตสาหะอันยิ่งใจ ในแต่ละวันพระองค์จะทรงตื่นแต่เช้าตรู่ เสด็จออกบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์ แสงอรุณยามเช้าจึงเป็นพยานแห่งการเริ่มพระพุทธกิจเสมอ ตลอดช่วงเวลาจำพรรษา หรือฤดูฝน พระองค์จะทรงประทับอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เพื่อทรงแสดงธรรมแก่เหล่าภิกษุสงฆ์ และเมื่อออกพรรษาแล้ว พระองค์ก็จะทรงออกจาริกเผยแผ่พระธรรมไปยังหัวเมืองต่างๆ ทั่วชมพูทวีป ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ลำบากเพียงใด โดยพระมหากรุณาธิคุณอันเปี่ยมล้น พระพุทธองค์ทรงเทศนาสั่งสอนบุคคลทุกชนชั้น ไม่แบ่งแยกวรรณะตั้งแต่กษัตริย์ พราหมณ์ คหบดี ไปจนถึงคนยากจน ขอทาน หรือแม้แต่โจรผู้ร้าย พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ ด้วยวิธีที่แตกต่างกันไปตามอุปนิสัยของแต่ละบุคคล 2. การบัญญัติพระวินัย รากฐานแห่งความบริสุทธิ์ นอกจากการแสดงธรรมแล้ว พระพุทธองค์ยังทรงเป็นผู้บัญญัติพระวินัย ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ข้อบังคับสำหรับพระภิกษุและภิกษุณีสงฆ์ พระวินัยไม่ได้ถูกบัญญัติขึ้นมาในคราวเดียว แต่เกิดขึ้นตามเหตุการณ์และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระภิกษุบางรูปในแต่ละครั้ง เพื่อควบคุมความประพฤติให้งดงาม รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของหมู่คณะ และป้องกันมิให้หมู่คณะเสื่อมเสียศรัทธาจากประชาชน พระวินัยจึงเปรียบเสมือนรั้วกั้น หรือรากฐานอันมั่นคง ที่ช่วยให้พระพุทธศาสนามั่นคงดำรงอยู่ได้อย่างบริสุทธิ์และยั่งยืน เป็นเครื่องค้ำจุนพระศาสนาให้เป็นปึกแผ่น ทำให้สังฆะเป็นหมู่คณะที่น่าเลื่อมใส และเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐของโลก พุทธปาฏิหาริย์และอิทธิพลต่อสังคม ตลอด 45 พรรษา พระพุทธองค์ยังทรงแสดงพุทธปาฏิหาริย์หลายครั้ง เพื่อเป็นอุบายในการโปรดสัตว์ ดับความถือตัวของบางบุคคล และเพื่อแสดงธรรมให้ผู้คนได้เห็นถึงอานุภาพแห่งพระพุทธองค์และพระธรรม อิทธิพลของพระพุทธองค์และพระธรรมคำสอนได้แผ่ขยายไปอย่างกว้างขวางในชมพูทวีป ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมอย่างมหาศาล ผู้คนละทิ้งการบูชายัญสัตว์ ความเชื่อเรื่องวรรณะที่รุนแรงลดลง ผู้คนหันมาปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม มีเมตตากรุณา มีการสร้างวัดวาอารามและธูปะเจดีย์เพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมและระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แสงแห่งพระธรรมได้ส่องสว่างไปยังจิตใจของผู้คน ทำให้เกิดความสงบสุข ความเข้าใจในชีวิต และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และในวาระสุดท้าย เมื่อพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญพระพุทธกิจครบถ้วนแล้ว ในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ณ เมืองกุสินารา ระหว่างต้นสาละคู่ ทรงมีพระชนมายุ 80 พรรษา พระองค์ก็ทรงเสด็จเข้าสู่ปรินิพพาน การดับขันธ์ปรินิพพาน อันเป็นการดับทุกข์ทั้งปวงโดยสมบูรณ์ ก่อนปรินิพพาน พระพุทธองค์ทรงประทานโอวาทครั้งสุดท้ายแก่เหล่าภิกษุสงฆ์ว่า วยธรรมา สังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ แปลว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด แม้พระสรีระของพระพุทธองค์จะดับขันไป แต่พระธรรมคำสอนที่ทรงแสดงไว้ตลอด 45 พรรษา ยังคงดำรงอยู่และเป็นแสงสว่างนำทางมวลมนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้ เป็นดุจมรดกอันประเสริฐที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ตราบใดที่ยังมีการศึกษา ปฏิบัติ และสืบทอดกันต่อไป พระพุทธกิจ 45 พรรษา คือช่วงเวลาที่พระพุทธองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระปัญญาอย่างสุดความสามารถ เพื่อประกาศสัจธรรมให้โลกได้ตื่นรู้ เป็นแบบอย่างแห่งความเพียร ความเมตตา และปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องราวเหล่านี้มิได้เป็นเพียงอดีต หากแต่เป็นลมหายใจแห่งพุทธกาลที่ยังคงอบอวลอยู่ในทุกอนูของสังคมที่ยึดมั่นในหลักธรรม ขอให้ทุกท่านได้น้อมนำพระธรรมมาเป็นเครื่องนำทางชีวิต เพื่อความสุขที่แท้จริง ในตอนหน้าของลมหายใจพุทธกาล เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวของพระพุทธสาวกสำคัญ ผู้เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระธรรม และเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตามรอยพระพุทธองค์ โปรดติดตามชมกันนะครับ ขอเชิญทุกท่านน้อมจิตร่วมกันกดติดตาม กดกระดิ่ง และแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้แสงแห่งพระธรรม และลมหายใจแห่งพุทธกาลยังคงอบอวลอยู่ในใจเราทุกคนครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสงบ และเจริญในธรรมโดยทั่วกันครับ